ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาวรถบรรทุก สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้อยู่สายในนะครับ จริงๆเขาใช้ให้วันเวเหมือนว่าวิ่งเข้ามาในตอนเช้าอ่ะทั้ง2เลนเลยนะ แล้วพอ9โมงก็จะให้รถวิ่งออกได้นะครับ ก็คือเรารอวิ่งออก9โมงนะครับ เรานะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เรารับตู้ ท่าเรือคลองเตยจริงๆอ่ะมันควรรับได้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ควรไปโรงงานตั้งแต่เมื่อคืนนะ ปรากฏว่าฝนตกน้ำท่วมรถหลาย <coughs> ประมาณจาก3 ทุ่มนี่ฝนเศร้าน้ำกระท่วม เกิดสาเหตุให้รถไปกองกันเอเล่นะครับ เหมือนว่าพอฝนหยุดปุ๊บก็จะเริ่มเข้าท่าเรือกันไปทำงานกัน แล้วก็ทำให้การทำงานของรถท็อปนะมันค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้างยาก ก็เลยทำให้สะสมแล้วตู้ผมอ่ะมันดันอ่ะถ้าใครยังไม่ดูไปดูด้วยคลิปที่ผ่านมา มันดันไปอยู่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอ่ะมันไม่ได้ไปอยู่ในแทกมันไม่ได้ไปอยู่ในลาน45ไร่ตรงๆมันไม่ได้อยู่ที่เสา5มันดันอยู่ระหว่างกลางลานเสา5กับลาน45ไร่นะครับ ทำให้ได้ตู้ออกมาสายนะครับได้ตู้ตอนเช้าแล้วก็ออกไม่ได้ติดเขาเบรก 6:30 ถึง 8:30 นะครับก็ต้องรอคีย์ปล่อยเอกสารออกนะครับพอเราได้เอกสารออกเนาะโอ้เละเทะเบิดด้วยเอกสาร คืนนี้เมื่อคืนเนี่ย ถามว่าได้นอนไหมนั่งหลับนะครับนั่งหลับประมาณสัก15นาที20นาทีแต่หลายครั้งนะ ไม่ได้นอนเลยนะครับ ไม่ได้นอนเลยเนี่ยก็ต้องกาแฟสด ท่าเรือเขามีกาแฟสดนะ40 บาท เนี่ยสายในนะครับคนใหม่น่ะ ตอนที่ผมมาขับสายในแรกๆคือเกรงมากนะครับ คือถ้าเราจะชิดซ้ายเราก็ควรชิดซ้ายให้เยอะนะให้รถมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งตรงกลางนะครับ เราอย่าอยู่ระหว่างกลางให้เขาเลาะทั้งซ้ายทั้งขวาได้มันอันตรายมากเลยแต่ก่อนผมไม่รู้เนาะผมก็เกรงเนาะเห็นเขาเลาะซ้ายผมก็เว้นซ้ายให้เขาเลาะไปไอ้คันนี้ก็แซงขวาไปอันนี้ก็แซงขวาซ้ายไปโอ้โหอันตรายนะครับก็คือ ซ้ายได้ก็ซ้ายดูตามคันหน้าเลยเขาชิดซ้ายแล้วก็ชิดซ้ายด้วยแล้วปล่อยให้มอเตอร์ไซค์เขาวิ่งตรงกลางหรือถ้าช่วงจังหวะมอเตอร์ไซค์เขามาซ้ายเยอะๆเราอยู่ขยับมากลางก็ให้เขาแซงไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ถนนมันค่อนข้างเล็กเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นวัดสะพานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่าทรายนะครับ ท่าทรายตรงเนี้ยก็จะเป็นท่าทรายที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้เลยนะ นี่ก็จะมีโป๊ะทรายเนี่ยแมคโคร6ล้อ10ล้อเนี่ยทรายมารอคิวแมคโครตักพวกรถพี่ๆเขาก็จะมารอเอาทรายนี่ ท่าทราย ตอนนี้ก็เป็นวัดสะพานโอ้โหน้ำขึ้นอย่างสูงเลยนะครับ เรา คอนเทนต์คลิปนี้นะฮะคือเราออกจากท่าเรือคลองเตย9โมงเลย1 2 3 4ออกประมาณคันที่4อ่ะ <laughs> เขาปล่อยก็คือออกมาเลยอ่ะประมาณคันที่4นะครับแล้วก็ รัก10ล้อต้องรอ10โมงด้วยที่พ่อไวยพจน์เขาร้องไว้หรือเปล่านะเพลงรัก10ล้อต้องรอ10โมงแม่ชมยงขวัญใจ10ล้อรักจริงต้องอดใจรอถ้ารัก10ล้อต้องรอ10โมงหมายความว่ารถบรรทุกนะครับหลังจาก10โมงนะถึงจะวิ่งได้6โมงถึง10โมงเนี่ยมันจะเป็นเวลาห้ามนะครับตามที่เพลงเขาได้เขียนไว้ถ้าใครยังไม่เคยทราบเนาะที่เวลา10โมงอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ หน้าท่าเรือด้วยการอารุ่มอรวยตามเวลานะครับ9โมงออกได้เพราะว่า9โมงดันสายในได้เพราะว่าสายในเนี่ย เขาวันเวแค่9โมงนะเขาวันเวแค่9โมง ไข่วะนะ ใครวะ ใครเอารถคันนี้มาวะ อ่ะไม่รู้ใครแหละ เราจะต้องเลี้ยวเข้าตรงนี้คือเพื่อที่เราจะไปขึ้นทางด่วนนะครับ คือ รถ10ล้อต้องวิ่งได้10โมงนะวิ่งได้10โมงแล้วก็ <coughs> ต้องมีคันหนึ่งหยุดให้เราอ่ะแล้วก็พอเรา ออกมา9โมงถ้าเรือเขาปล่อย9โมงเราออกมา9โมงเพื่อที่เราจะขึ้นทางด่วนเส้นนี้ก็วิ่งออกได้9โมงนะครับต่อให้ติด10โมงก็จริงแต่ตรงนี้เขาก็รุ่มมารวยให้ออกมาได้9โมง เราต้องตีวงเยอะๆเลยนะ ต้องมีสักคันหนึ่งอ่ะต้องจอดให้อ่ะอย่างนั้นก็ไม่ได้ไปอ่ะ ต้องมีสักคัน ต้องมีสักคันนะ แล้วก็อุ้ยมี6ล้อใจดี เอา 6 ล้ออุตส่าห์จอดให้แล้ว 6 ล้อมาแล้วอ่ะมาเลยก็ได้ครับ ไปเลยไปเลย ไหนๆก็มาแล้วตอนแรกแกจอดให้นะแต่ว่ารถเก๋งเขา แต่ว่ารถเก๋งแกขึ้นมาไง โอ้ยต้องดันแล้วแหละ จริงๆจะเลี้ยวให้พอดีเลยก็ได้นะแต่ว่าผมคิดว่าห่างมันไม่พ้น แป๊บหนึ่งค่อยเล่าต่อ มันจะไม่พ้นจริงๆห่างอ่ะ มันไม่พ้น โอ้แก้มเบียดหรือเปล่าไม่รู้นะ พลาดนิดนึงเสียจังหวะนะครับทำให้รถติดเลยอ่ะเพราะเราได้แหละอ่ะมันไม่ได้จังหวะเดียวไม่เป็นไรเอาเราต่อพอให้วิ่ง9 โมงนะครับ รถก็ออกจากท่าเรือได้แล้วก็วิ่งสายในไปนะครับส่วน อย่างผมเนี่ยคิดจะขึ้นทางด่วนตรงเนี้ยเขาก็ เหมือนว่าติดกรุงเทพติด10 โมงก็จริงอ่ะทางด่วนนะครับเขาให้ขึ้นได้9 โมง 9 โมงเช้านะ แล้วตู้เนี้ย มันก็จะเป็นตู้ด่วนอีก ตู้หนึ่งนะเพราะว่าจริงๆเราต้องรับเมื่อคืนแล้วเราต้องไปนอนรอที่หน้างาน8 โมงเช้าเขาจะลงของใช่ไหมตอนนี้ลูกค้าน่าจะหาตู้แล้วนะครับเพราะว่าไม่เจอตู้ละแล้วเราก็ยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรใครทั้งนั้นแหละแต่เมื่อคืนเราไลน์ไปบอกเฮียแล้วว่า ตู้มันหากว่าจะเจอแล้วมันย้ายหลายใบยังไม่มีรถมายกนะครับเราไลน์ไปแกเปิดไลน์ตอนเช้าแกก็น่าจะพอเข้าใจได้นะครับแต่ตอนเนี้ยเราพยายาม รีบ ที่สุดนะครับรีบเท่าที่จะที่สุดได้นะครับก็ ไอระยะทางมันไม่ไกลหรอกลำลูกกาเนี่ยถ้าขึ้นทางด่วนตรงนี้ได้นะครับต่อกาญจนามอเตอร์เวย์ลงลำลูกกา ก็อยู่เส้นคู่ขนานก็ถึงเลยนะครับแล้วก็ อาจจะให้ถอยเข้าเลยอะไรประมาณนี้นะ อ๋อพี่ยอดบอกคนใหม่มา คนใหม่มา เราถามพี่ยอดเราก็กดเตทักเขาเขาก็ไม่รู้จักเขาก็สู้กดแต่ตอบ น่าจะเป็นคนใหม่นะครับคนใหม่เพราะว่าคันเนี้ยมันว่างอยู่แล้วก็ หลายคนอย่างมาขับอะเนาะก็ติดต่อกันมาหลายคนแล้วก็ รู้สึกว่าทางผมไม่มั่นใจ เฮ้ยพี่ยอดที่พี่ยอดบอกว่าคนใหม่มาขับ UD นี่คือไอ UD คัน370เหรอพี่
ใช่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 
อ๋อสวนกับผมเมื่อกี้ผมก็กดเตผมก็ว่าใครผมว่านึกว่าอาร์ตี้หรือนึกว่าปั๊บแปลว่าเขาเพิ่งมาวิ่งวันนี้วันแรกเหรอ
ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อแปลว่าเขารอขึ้นตู้เช้าละมั้งงั้นนะใช่ไหม
เออใช่ใช่
อ๋อผมเห็นแต่รถไอ้เล็กมันจอดอยู่ร้านผมก็เลยสงสัยอ๋อคันนี้อันนี้เขามาขับใครเอามาเหรอพี่
ไม่รู้นะไม่ได้ถามเขาเลย
ตอนแรกเปามันว่าจะมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วเฮียเขาก็รอเลยแล้วยายมันล้มห้องน้ำมั่งแล้วก็ไปพาไปหาหมอแล้วมันบอกผมว่ามาวันพฤหัส แล้ววันพฤหัสเมื่อกี้เฮียก็มาถามอีกสุริยาตกลงกับเปามาไหม ผมก็เลยบอกว่า มันไม่มาแล้วมั้งครับเพราะว่ามันไม่เห็นตอบอะไรเลยผมก็ไม่ได้ตามแล้วก็ ตามนั้นเลยเฮียก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นก็เดี๋ยว ตาชัยมั้งตาชัยพี่ชัยเขาจะเอาคนมาขับเขาว่าอย่างนั้นนะถ้าพี่ไม่รู้จักก็แปลว่าเขาคนของพี่ชัยแหละ
เออ
แบ่งกันขับไปพี่เอ้ย
เอาไม่แล้วรถเขาแล้ว
พี่ได้ลงยัง
ยาก12
ของคิวสองอ๋อคิวสองก็พอได้วนอยู่
เออ
ถ้ามันมีให้วนนะ มันน่าจะมาเอา A&A มันวิ่งเข้าไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่เลยเห็นเขาลาเขาโทรมาถามผมก็นึกว่า คนมานั่นแหละผมนึกว่าใครใครลงไม่ได้ไปเนี่ย
ก็ว่าอยู่ถ้าพี่เล็กแกก็ต้องถามพี่กึมเพราะว่าพี่เล็กเขาไอ้หลานพี่กึม
อ๋อ
<coughs> ผมก็ว่าถ้าไอ้เล็กทำไมมันไม่ทำพี่กึมวะ เล็กเขาหลานพี่กึมร้านแท้ๆร้านข้างๆอะไร
ฮะ
ร้านพี่กึมไอ้เล็กอะ
ร้านแท้ๆจริงๆเลยเหรอ
บ้านร้านเลย
เออ
อ่ะโอเคลองจะมาเรื่องทางด่วนเลย80 บาท
ไม่ฟังนี้
ว่า
ไอแอนถูกหวยได้ไหม
ฮะ
ไอแอนถูกหวยไหม
ไม่ถูกมั้งถ้าถูกก็ต้องบอก
ไม่ไอแอนถูกหวยไหมวันนี้หวยออกไหม
ไม่ถูกมั้ง
อ่าเดี๋ยวถามก่อน
ฮะ
เดี๋ยวถามเขาก่อน
ใครถูกหวยไอเอ็น
หวย
แล้วแต่ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมมาเรื่องหวย คือเขาพูดเรื่องหวยกันผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่าผมไม่เล่นหวยโนหวยนะ โนหวยโนพนันออนไลน์นะครับโน หลายๆอย่าง <laughs> ไม่ได้ว่าเป็นคนดีหรอกนะครับแต่ว่า คือพอเราอยู่ในจุดที่เราหาเงินแล้วอะครับ คือจริงๆเราหาเงินมาตั้งนานแล้วแหละแต่เรายังไม่ได้ว่าจริงจังอะไรกับชีวิตมากแต่พอเราจะมาอยากสร้างครอบครัวจริงจังกับชีวิตให้ลูกใช้นะครับ ให้อะไรใช้แล้วเราหาคนเดียวเราจะรู้ว่าการหาเงินเนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับแล้วได้มาโอนให้พ่อโอนให้แม่เรามีครอบครัวก็อย่างที่ผมเคยบอกเมื่อคลิปก่อนเรามีครอบครัวก็ต้องมีแม่2คนพ่อ2คนแล้วก็ต้องโอนมีลูกแล้วก็ต้องโอนนะครับน้องเมียน้องเมอโอน แล้วเราหาเงินมาแล้วก็เราก็ต้องผ่อนเดือนละ 47,000 หลายอย่างนะครับก็เลยทำให้ จริงๆผมไม่เล่นนานแล้วแหละก็เลยทำให้ผมเอาตรงนี้มาเป็นการแบบ ไม่เล่นหวยนะ ไม่เล่นการพนันเกมออนไลน์อะไรไม่เอาทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยถ้าบ่ถือใจผู้ใด ขอบคุณครับ ลืมอย่างเงี้ย รับตังทอน แล้วก็ขอบคุณเขา <laughs> มารยาทของคนไทยเนาะหลายคนเป็นแหละรับเงินแล้วก็ขอบคุณครับผมเนี่ยมันจะติดปากอะเป็นคนพูดมากนะครับแล้วเวลาผมไปรับตู้หรือไปทำอะไรเนี่ย อะไรที่จะต้องได้ตังทอนน่ะ ผมจะขอบคุณเขานะครับ บางทีลานตู้นะบางลานนะบางลานนะผมให้เขาผมถามเขาผมยิ้มแย้มแจ่มใสผมรับเงินทอนมาขอบคุณครับแต่ลานตู้หน้าบูด ตุ้มู่เลยนะครับ แบบว่าโอ้โหแบบ อย่าให้เบาแต่เป็นบางร้านเป็นบางคนนะ ก็คนวิ่งตู้เขารู้แหละนะตอนนี้นะครับก็คือกินกาแฟเสร็จแล้วก็ปวดท้อง <laughs> เดี๋ยวไปเข้าที่โรงงานแล้วกันเดี๋ยวลูกค้ารอ โอ้ย ก็ขึ้นรามอินทราเขาเรียกว่าด่วนอะไรไม่รู้แต่ผมชอบเรียกด่วนรามอินทราตรงด่านสุขุมวิท50ตรงนี้ก็จะเสียเงิน80 บาทนะครับแล้วก็สามารถลงตรงลาดพร้าวได้ลงรามอินทราได้ลงเกษตรนวมินทร์ได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ลงเลยวิ่งไปจนสุดก็จะไปชนกาญจนาหมายเลข9นะครับพอไปชนกาญจนาหมายเลข9เราก็เลือกไปที่ไปบางนาหรือถ้าไปลำลูกกาผมก็จะเลือกไปลำลูกกานะครับเลือกไปลำลูกกาแล้วก็ ลงลำลูกกาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าคู่ขนานประมาณนี้นะ ไปกันเลย let's go
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what You think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain, you already know.
ลงลำลูกกานะครับแต่ว่าไม่ได้เลี้ยวไปทาง ลำลูกกาเราเลี้ยวไปทาง เขาเอ่ยยังวะ <coughs> เลี้ยวขวานะครับ ลงตรงนี้มันก็จะเป็นถนนลำลูกกานะครับ เราก็เลี้ยวขวาไปทางอำเภอลำลูกกาเราไม่ได้ออกซ้ายไปทาง พหลโยธิน อะไรทางโน้นนะครับเราเลี้ยวขวา ก็จะเข้าอำเภอลำลูกกาตรงนี้ข้างหน้าก็จะเป็นถนนลำลูกกานะครับ นี่ก็จะเป็นไฟแดงแบบว่าซ้ายขวาซ้ายผ่านตลอดนะขวาก็ติดไฟแดงนิดหน่อยแล้วเราก็จะไปลอดใต้กาญจนานะครับแล้วเราก็ อื่นนี่ยังวะเลยไฟแดงไปหน่อยแล้วก็วิ่งคู่ขนานนะครับฝั่งทางโน้นนะครับ ลูกค้าก็จะอยู่เส้นคู่ขนาน อยู่เลนนี้เลี้ยวยากนะครับต้องอยู่เลนสักเลนสอง เนี่ยต้องอยู่สักเลนเนี่ย ต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้อะ ต้องเปิดไฟขอหน่อยนะครับเหมือนว่ามันจะต้องตีวงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เอารถกระบะมันก็เลี้ยวได้เลย ก็วุ่นวายจนตอนนี้ ก่อสร้าง อะไร <laughs> คนอายุมากแล้วนะครับ40-50แล้วขอสามชา <laughs> โอ้ย ไผมันสิมันกุดไปนั่น ให้กดว่าเป็นอยู่ เตรียมบัตรไว้แลกนะครับ ลูกค้าน่าจะตามแล้วเพราะว่าเห็นเฮียโทรมารอบหนึ่งแล้วนะฮะ ถามว่าถึงไหนแล้วนะครับ ถึงยังถึงยัง ถึงยังถึงยัง ไม่ถึงเหรอ ทางเข้านี่อันตรายมากเลยนะ พี่เปิ้ลนี้เล่นของเขามาแล้วเนี่ย ชนของเขาเนี่ย ต้องเรียกประกันเคลม ANA ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ออกมาจากท่าเรือคลองเตยแบบ ด่วนๆนะ รับตู้เมื่อคืนทั้งคืนเลยยกตู้ให้ตอนเช้านะครับ แล้วก็รอขึ้น ทางด่วน9โมงแล้วก็วิ่งมา ถึงนี่ ด่วนสุดแล้ว9:52นะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงนึงอ่ะทวนๆไปก็แล้วกันนะแล้วก็ถอยเข้าประมาณนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสุริยา พาบรรทุกไปที่ไหนยังไงฝากกด กระดิ่งไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้าสุริยาสวัสดีครับจุงกะ อย่าเมนกว่าไปปัว
แทนบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสุยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย